ดูดวงชาวราศีพฤษภ นางเปิดบัญชีนรก นะครับ นั่งอ่านบัญชีนรกนะครับ ไปขอยมบาลมามั้งนะครับ หมอซันก็นะครับผมจินตนาการนะครับตามดวงชะตา นะครับผม เพราะฉะนั้นในดวงชะตานะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ นะครับผม เพราะฉะนั้นในโชคชะตาเราจะมารับฟังดวงชะตากันต่อ นะครับผม นางเปิดบัญชีนรกนะครับผม ท่านพี่ พี่ลงมาเกิดบนโลกมนุษย์เนี่ย น้องอ่ะก็ต้องไปเอาบัญชีมาเปิดดูหน่อย นะครับผม นางคือใคร นางสวรรค์ชั้นฟ้า คู่ของเก่าท่านจากอดีตชาติ ถ้าท่านเป็นหญิงฟังคลิปนี้อยู่ก็เป็นเทวดาที่ไปเปิดดวงชะตาให้แก่ท่าน นะครับผมเรื่องราวต่างๆมันเกิดขึ้นในโชคชะตา ในเมื่อดวงชะตาของท่านเปิดขึ้นมา ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งอย่าตกใจ เพราะอะไร ดวงนี้ตกตำแหน่งบุญ บุญกุศลวาสนาชาวราศีพฤษภ นางสวรรค์ไปหยิบบัญชีนรกมาเปิดดูซิว่ามีเคราะห์กรรมอะไรบ้าง มีปัญหาต่างๆอะไรไหม ไม่เลย ตกตำแหน่งถูกรางวัลที่หนึ่งก็มีเกณฑ์นะครับผม แต่ว่าจะถูกหรือไม่ถูกมันอีกเรื่องนึง นะครับผม จะถูกหรือไม่ถูก ถ้าถูกกันหมดก็คงดีเนาะนะครับผม แต่ถูกหรือไม่ถูกมันอีกเรื่องนึง อย่าตกใจ เพราะว่าอาจจะมีโชค มีลาภ มีเงินทอง มีบารมีวาสนา มันตกตำแหน่ง เอ็ม เพส อ่ะ มันจะไม่ดีได้ยังไงอ่ะ ในเมื่อดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง เอ็ม เพส สวรรค์ส่งมอบเรื่องราวต่างๆ แต่ว่านะครับผมจะใช่หรือไม่ใช่ มันก็ต้องใจเย็นๆ นะครับผมใจเย็นๆ นะครับผมอย่าเพิ่งใจร้อน ใจร้อนก็คงรวยกันหมดแล้วนะครับผมใจร้อนเรียบร้อยกันหมดนะ เพราะฉะนั้นมันต้องใจเย็นๆ รอจังหวะดีๆ สัญญาณสัญลักษณ์ในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนามันต้องมี มันต้องหลบปลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุง ในโชคชะตาดวงชะตาแบบนี้มันมีข่าวบุญกุศลวาสนาก็เรียกว่าตกตำแหน่งพระราชา สิงโตทอง ครับผมสิงโตทองมีพละพลังอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะทำนำพาซึ่งความประสมเร็จเพราะว่าไล่สิ่งอัปมงคล สิ่งชั่วร้ายสิ่งจังไรสิ่งไม่ดีอ่ะมันจะได้ออกไปไปเลยชิวๆ ครับผมในเมื่อปู่ฤาษีก็ส่องแสงตะเกียงทองเราก็ต้องอยู่ให้เป็นนะดวงชะตาถ้าท่านเชื่อเรื่องดวงชะตารับฟังดวงชะตาเนี่ยท่านก็ต้องแก้ดวงชะตาของท่านนะไม่ใช่ปล่อยไปตามดวงชะตาหมอซันทำนายยังไงท่านก็ปล่อยไปตามนั้นไม่ได้ ครับผมในเมื่อในตำราระบุเอาไว้ดวงเทพก็คือผู้ที่กำหนดดวงชะตาก็คือมันสร้างบุญกุศลวาสนา ครับผมถ้าสร้างบุญสร้างกุศลวาสนาดวงมันก็จะเปลี่ยนไงครับครับไม่งั้นหลวงพ่อท่านจะมีเจิมนู่นเจิมนี่กันเนาะครับผมมันก็เปลี่ยนกันได้เพราะฉะนั้นท่านก็ไปสร้างบุญสร้างกุศลวาสนาเทพเทวดาฟ้าดินใครๆก็อยากจะได้ดีกันทั้งนั้นแหละ ครับผมถ้าอยากได้ดีก็ต้องไปหมั่นทำบุญ ครับผมโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนา นะผมนกน้อยจะนำพาซึ่งข่าวดีนะครับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลโอ้โหมีแต่ข่าวมงคลแล้วข่าวไม่ดีอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปข้องเกี่ยวถ้าท่านรู้ว่าดวงตกอยู่นะหมอซันก็ไม่แนะนำให้ท่านไปงานสิ่งงานไม่ไม่มงคลอย่าเพิ่งไปนะผมใครจะว่าเราเราก็พูดลำบากนะเพราะว่าเรากำลังจะปรับดวงชะตาตัวเอง นะผมดวงชะตามันเศร้าหมองมันเจอเรื่องราวร้ายๆนางเปิดสวรรค์เปิดบัญชีนรกดูตกตำแหน่งดีหรือไม่ดีมันก็ตกตำแหน่งที่จะมีโอกาสทองเพราะฉะนั้นจงรับพลังบวกเมื่อท่านมีโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลพระราชาส่งมอบถ้วยทองให้แก่ท่านท่านเป็นเศรษฐีเงินล้านอภิมหาเศรษฐี จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินพระราชาแห่งถ้วยจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ จะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาการปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุง ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนโดนบีบบังคับนะผมท่านก็รับรับไปเถอะถ้าท่านจะได้มีโชคมีเงินมีทองมีบารมีมีวาสนาบางคนทำไมครับบางคนกลัวจะรวยโอ้โห กลัวรวยไม่มีเพื่อนคบ ท่านเขามีแต่ว่ามีเงินเนี่ยเพื่อนมาเต็มไปหมดแต่เพื่อนกินนะครับผมแต่เพื่อนกินก็ให้เขากินไปเถอะ ครับผมเรามีปัญญาเลี้ยงก็พอนะครับอย่าให้เขาหลอกเป็นใช้ได้ ครับผมในเมื่อโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนามีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตา กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นเดอะซันมันเกิดปักธงรอชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหมุนนำแปรเปลี่ยนแปรผันเป็นไปตามวงล้อแห่งวัฏจักรมันก็หมุนไปเรื่อยๆนะดวงชะตามันก็เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาอย่าไปเศร้ากับมัน อะไรนิดหน่อยก็เศร้าดวงไม่ดีก็ร้องไห้ดวงไม่ดีก็เสียใจนะผมนะจะให้หมอดูทำนายดวงแบบดีๆตลอดนะหมอซันก็พยายามทำนายพลังบวกอย่างเดียวพลังลบไม่ค่อยทำนายหรอกนะผมเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนะท่านอย่าไปเศร้ากับมันมันหมุนเวียนนะนะปีนี้ตกตำแหน่งอะไรเจดีปีหน้าตกตำแหน่งคอขาด นะแต่ละปีไม่เหมือนกันนะปีนี้ชงปีหน้าไม่ชงนะผมเทวดานางฟ้าแม่ทูลหัวไม่อยู่ด้วย เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวนะครับโลกนี้มันเป็นแบบนี้แหละหมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันเป็นไปตามวงล้อแห่งวัฏจักร ครับผมถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้ครับผมให้ติปได้ให้ค่าครูได้เป็นกำลังใจให้หมอซันได้กดไลค์หมอซันได้จุ๊บจุ๊บหมอซันได้ นะจ๊ะครับผมท้ายคลิปหมอซันทำคลิปพิเศษก็รับฟังต่อกันยาวๆนะครับดูดวงของชาวราศีพฤษภ
ดวงชะตาราศีพฤษภ ในเดือนนี้ชาวราศีพฤษภจะพบกับช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง และความท้าทายใหม่ๆ ในหลายด้านของชีวิตแต่ก็เป็นโอกาสอันดีที่จะได้พัฒนาตนเอง และก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ด้านการงาน ในช่วงต้นเดือนดาวอังคารจะโคจรเข้าสู่ราศีของคุณส่งผลให้คุณมีพลัง และแรงผลักดันในการทำงานมากขึ้น คุณจะรู้สึกกระตือรือร้นที่จะเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆ และมีความมุ่งมั่นที่จะทำให้สำเร็จอย่างไรก็ตาม ควรระวังไม่ให้ความกระตือรือร้นนี้กลายเป็นความใจร้อนจนเกินไปเพราะอาจทำให้เกิดข้อผิดพลาดได้ ในช่วงกลางเดือนคุณอาจต้องเผชิญกับความท้าทาย ในที่ทำงาน อาจมีปัญหาความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน หรือหัวหน้าแต่ไม่ต้องกังวลไปเพราะสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คุณได้พัฒนาทักษะการสื่อสาร และการแก้ปัญหาให้ดียิ่งขึ้น พยายามรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และหาทางออกที่ทุกฝ่ายพอใจ ช่วงปลายเดือนดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่ง ที่เอื้อประโยชน์ต่อคุณทำให้มีโอกาสก้าวหน้า ในหน้าที่การงานอาจได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหมายงานสำคัญที่แสดงถึงความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชานี่เป็นโอกาสอันดีที่จะแสดงความสามารถของคุณให้เป็นที่ประจักษ์ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวอาจมีโอกาสขยายกิจการหรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ ที่น่าสนใจแต่ควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนอย่าด่วน ตัดสินใจเพียงเพราะความตื่นเต้นให้พิจารณาถึงความเสี่ยง และผลตอบแทนอย่างรอบด้าน ด้านการเงิน ในเดือนนี้การเงินของชาวราศีพฤษภจะอยู่ในช่วงขึ้นขึ้นลงลงในช่วงต้นเดือนคุณอาจมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นอย่างไม่คาดคิดอาจเป็นค่าซ่อมแซมบ้านหรือรถยนต์ หรือค่าใช้จ่ายฉุกเฉินอื่นๆทำให้เงินเก็บลดลงแต่ไม่ต้องกังวลมากนัก เพราะในช่วงกลางเดือนคุณจะมีโอกาสหารายได้เพิ่มเติม อาจมีโอกาสทำงานพิเศษ หรือได้รับข้อเสนอทางธุรกิจที่น่าสนใจ ซึ่งจะช่วยเพิ่มพูนรายได้ของคุณได้แต่ต้องระมัดระวังไม่ให้กระทบกับงานประจำควรจัดสรรเวลาให้ดีเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในภายหลัง ในช่วงปลายเดือนดาวศุกร์จะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เอื้อต่อการเงินของคุณทำให้มีโอกาส ได้รับเงินก้อนใหญ่ อาจเป็นโบนัสจากที่ทำงานหรือผลตอบแทนจากการลงทุนนี่เป็นโอกาสดีที่จะวางแผนการเงินระยะยาวควรพิจารณาการออมหรือการลงทุนเพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงินในอนาคต อย่างไรก็ตามต้องระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยในช่วงนี้เพราะคุณอาจรู้สึกอยากซื้อของฟุ่มเฟือย หรือสิ่งของราคาแพงเพื่อตอบแทนตัวเองแต่ควรคิดให้รอบคอบก่อนตัดสินใจซื้อ และพิจารณาถึงความจำเป็นและคุณค่าในระยะยาว โอกาสที่เข้ามา เดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งโอกาสสำหรับชาวราศีพฤษภ โดยเฉพาะในด้านการเรียนรู้และพัฒนาตนเองคุณอาจได้รับโอกาสในการเข้าร่วมอบรม หรือสัมมนาที่จะช่วยเพิ่มพูนความรู้และทักษะในวิชาชีพของคุณไม่ว่าจะเป็นการอบรมออนไลน์ หรือการเดินทางไปอบรมต่างจังหวัดนี่เป็นโอกาสที่ไม่ควรพลาด เพราะจะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับตัวคุณในตลาดแรงงาน นอกจากนี้คุณอาจได้รับโอกาสในการทำงานร่วมกับผู้เชี่ยวชาญในสาขาของคุณ ซึ่งจะเป็นประสบการณ์ที่มีค่าและอาจนำไปสู่การสร้างเครือข่ายทางวิชาชีพที่กว้างขวางขึ้นอย่าลังเลที่จะแสดงความสนใจและความกระตือรือร้นในการเรียนรู้เพราะสิ่งเหล่านี้จะช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับคุณในสายตาของผู้อื่น สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้อาจมีโอกาสที่น่าสนใจเข้ามาอาจ เป็นตำแหน่งงาน ที่ตรงกับความสนใจและความสามารถของคุณหรืออาจเป็นโอกาสในการทำงานในต่างประเทศ ให้เปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ แต่ก็ควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจโดยคำนึงถึงเป้าหมายระยะยาวของคุณด้วย ในด้านธุรกิจอาจมีโอกาสในการร่วมทุนหรือสร้างพันธมิตรทางธุรกิจใหม่ๆ ซึ่งจะช่วยขยายฐานลูกค้า และเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันแต่ควรศึกษาข้อมูลและเงื่อนไขต่างๆอย่างละเอียดก่อนตัดสินใจและอย่าลืมปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางกฎหมาย และการเงินเพื่อป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ด้านความรัก สำหรับชาวราศีพฤษภที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโต และการเรียนรู้ร่วมกันคุณอาจต้องเผชิญกับความท้าทายบางอย่างในความสัมพันธ์อาจเป็นเรื่องการสื่อสาร ที่ไม่เข้าใจกันหรือความเห็นที่ไม่ตรงกันในเรื่องสำคัญแต่สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คุณและคู่ของคุณได้เรียนรู้ที่จะเข้าใจและยอมรับกันและกันมากขึ้น พยายามเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคู่และพูดคุยกันอย่างจริงใจการแก้ปัญหาร่วมกันจะช่วยสร้างความแข็งแกร่งให้กับความสัมพันธ์ของคุณนอกจากนี้ควรหาเวลาทำ กิจกรรมร่วมกันอาจเป็นการท่องเที่ยวสั้นๆในช่วงสุดสัปดาห์หรือเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ด้วยกันเพื่อสร้างความทรงจำดีๆและความสนิทสนมให้มากขึ้น สำหรับชาวราศีพฤษภที่โสดเดือนนี้อาจเป็นโอกาสดีในการพบเจอคนพิเศษ โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนที่ดาวศุกร์จะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เอื้อต่อเรื่องความรักคุณอาจได้พบกับคนที่ถูกใจในงานสังคม หรือผ่านการแนะนำของเพื่อนอย่างไรก็ตามไม่ควรรีบร้อนในการตัดสินใจให้เวลาในการทำความรู้จักกันอย่างค่อยเป็นค่อยไป ในช่วงนี้คุณอาจรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ซึ่งจะช่วยดึงดูดความสนใจจากผู้อื่นแต่ก็ควรระวังไม่ให้ความมั่นใจนี้กลายเป็นความหยิ่งผยองให้แสดงความเป็นตัวของตัวเองอย่างเป็นธรรมชาติ และเปิดใจรับฟังผู้อื่นนี่จะช่วยสร้างความประทับใจ และนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่มีความหมาย